เฮ้ยเจอกันไว้เพื่อน
พี่เจ
ทำไมมุกเพิ่งมาเนี่ย พี่โทรหามุกตั้งนานแล้วนะ
พอดีว่ารถติดอะพี่มุกเลยมาช้าหน่อย นี่มุกทำซุปแก้แห้งให้พี่ด้วยนะเผื่อพี่เมาอะ
ไม่ต้องแล้ว พี่เรียกรถมาแล้วไปก่อนนะ
แล้วมุกล่ะพี่
มุกก็นั่งรถกลับไปเองดิ เดี๋ยวพี่ต้องไปส่งเพื่อนอีก พี่ไปก่อนนะ
เขาทำดีดูแลเอาใจใส่คนอื่นเสมอ ยกเว้นฉัน
มุก เดี๋ยวพี่ต้องออกไปข้างนอกนะพี่จะออกไปรับเพื่อน พี่ไปก่อนนะ
พี่เจ มุกยังเป็นไข้อยู่เลยนะ อยู่ดูแลมุกก่อนไม่ได้หรอ
พี่รับปากเพื่อนไปแล้วอะมุก พี่ไม่อยากเป็นคนผิดคำพูด อีกอย่างหนึ่ง พี่ก็ไม่ได้เป็นหมอสักหน่อยนี่ พี่อยู่ไปพี่ก็ช่วยอะไรมุกไม่ได้อยู่แล้ว มุกป่วยมุกก็กินยานอนไปดิ พี่ไปก่อนนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับเพราะว่าคุณก็เพิ่งเริ่มงานอ่ะค่อยๆเรียนรู้ไป มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับที่เราจะไม่เข้าใจมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้เองไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ครับถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
พี่ วันหลังอ่ะช่วยหยิบเสื้อผ้าใส่ตะกร้าหน่อยได้ไหม มุกจะได้แยกออกว่าไหนใส่แล้วหรือยังไม่ได้ใส่อ่ะ
ถ้ามุกไม่อยากทำอะนะมุกก็วางไว้ตรงนั้นแหละ จะบ่นอะไรกันนักกันหนา ฮะ มันน่ารำคาญนะรู้ไหม
พี่เจ นี่ มุกซื้อลิปมาใหม่
โอ้ มุกซื้อลิปสติกใหม่อีกแล้วเหรอ ราคาคงจะแพงน่าดูเลยอะ
อืมไม่แพงหรอกช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นแค่ร้อยกว่าบาทเอง
มุกไปซื้อที่ไหนอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี้ยก็วันเกิดเพื่อนที่ทำงานพี่แล้วอะ พี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่จะซื้ออะไรให้เขาอะ
งั้นวันเกิดมุกเดือนหน้าเนี่ยพี่เจจะซื้ออะไรให้นะ
มุก มุกก็มีเงินไม่ใช่หรอมุกก็ไปซื้อเองดิ อีกอย่างเราอยู่กันมานานขนาดนี้แล้วอะ พี่ว่าเรื่องของขวัญอะไรพวกเนี้ย ก็คงไม่จำเป็นหรอกมั้ง
ดูจากภายนอกฉันอยู่ข้างกายเขา แต่กลับไม่เคยอยู่ในใจเขาเลย
เดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนก่อนนะ
ที่ผ่านมาฉันคอยปลอบตัวเองตลอดว่าคงไม่เป็นไรแค่บางครั้งโดนเขาเมินบ้าง แต่คนอย่างฉันสมควรที่จะโดนแบบนี้แล้วหรอ ฉันจะอดทนไปเพื่ออะไรล่ะ
คุณลูกค้าดูเหมือนไม่ค่อยสบายนะครับ
ผมปวดหัวนิดหน่อยนะครับ
ข้างหลังมีน้ำนะครับ คุณลูกค้าสามารถดื่มได้ จะได้สดชื่นนะครับ
ขอบคุณครับ แปลกนะครับ บางทีผมก็คิดว่า คนแปลกหน้าเนี่ย ยังดีกว่าแฟนผมซะอีก
ผมทำงานบริการบริการลูกค้าเป็นหน้าที่ของผมนะครับ แต่แฟนไม่เหมือนกันนะครับ ที่เขาอยู่กับเราเป็นเพราะความรักนะครับ
พลอย พอดีว่าพี่เจไม่ค่อยสบายอ่ะ คงไปทำงานไม่ได้แล้ว ยังไงฝากลางานหน่อยนะ ขอบคุณมาก เป็นไงบ้างพี่ ตัวยังร้อนอยู่เลยอ่ะ จะเป็นไรไหมอ่ะ บรรยากาศดีเนาะแก อืม แก พี่เจเมาอ่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะ ไว้นัดกันใหม่
โอเค
ไป พี่เจ ผัดหมี่ที่พี่ชอบอ่ะทำเสร็จแล้วนะ รีบกินตอนที่มันยังร้อนๆล่ะ
ขอบคุณนะ พี่ไปทำงานก่อนนะ เออ โทษนะครับพี่ พี่ช่วยขับเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับ
มุกเดี๋ยวก่อนสิ นี่มุกจะเลิกกับพี่แค่เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ เราคบกันมาตั้งนานน่ะเราเป็นแฟนกัน เราต้องเข้าใจกันสิมุก
เข้าใจเหรอพี่ เพราะว่ามุกรักพี่ มุกเลยสมควรที่จะต้องโดนละเลยแบบนี้เหรอ เพราะว่ามุกรักพี่ มุกเลยสมควรที่จะต้องมารองรับอารมณ์พี่ตลอดเวลาเลยใช่ไหม ถ้าการที่เป็นคนรักกันแล้วมันต้องเจออะไรแบบนี้ มุกขออยู่คนเดียวดีกว่า
มุกเดี๋ยวก่อนสิ
ปล่อย อย่ามองคนรักเป็นที่รองรับอารมณ์ของเรา ต่อให้เขาจะรักคุณมากแค่ไหนก็ตาม หากวันหนึ่งเขาหมดความอดทนขึ้นมา เขาจะเดินออกจากชีวิตคุณ โดยไม่ลังเลอะไรเลย